สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 23 เมษายนนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกันนะ เมื่อวานนี้นะ Time Frame Day เนี่ยเกือบแล้วครับ เกือบจะลงมาถึง inducement ที่ 2319 แล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเองนะครับ แต่ผมว่าไม่รอดนะครับ น่าจะลงมาถึงในไม่ช้านี่แหละ เพราะว่าโมเมนตัมขาลงมันเริ่มมาแล้ว เราดูสังเกตดูจากไอตัวแท่งเทียนก็ได้นะครับว่าแท่งเทียนของเขาเนี่ยเริ่มเป็นแท่งแดงยาวใหญ่หลังจากที่เขาขึ้นมาเป็นแท่งเขียวมาโดยตลอดนะ เพิ่งจะมีแท่งเนี้ยที่เป็นแท่งแดงยาวที่สุด แล้วก็มีลักษณะเหมือนเป็น engulfing ถ้าดูจากแท่งเขียวก่อนหน้าเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่ว่าราคามันอาจจะลงต่อ แต่ทีเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ลงต่อภายในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้มันอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านอะไรบางอย่างแล้วค่อยลงก็ได้ หรือว่าจะลงเลยก็ได้ มันก็มองได้ทั้งสองรูปแบบนะครับ แต่ที่แน่ๆคือไอตัว inducement 2319 เนี่ยมันน่าจะถูกทำลายโดยไม่ช้าเนี่ยก็คือลงไปกิน liquidity แล้วก็ลงไปที่แนวรับเนี่ยที่ผมเคยให้ไว้นะ 2270 ถึง 2290 เนี่ยอันที่ 1 2230 ถึง 2250 อันนี้อันที่ 2 แล้วก็ gap ตัว 2,200 ถึง 2,230 อันที่ 3 นะ ผมคิดว่ามันน่าจะลงมาอยู่ประมาณนี้ พอดีกับที่ไอตัว Sto ของเขาเนี่ย ถ้าเราดู Sto ในรอบของ Time Frame Day นะ Sto ของเขาน่าจะลงมา oversold พอดี ซึ่งเป็นการ oversold แล้วราคามันยก low ใช่ไหม เราก็ดู indicator ตัวที่มันเป็นRSI เนี่ยเขาก็มีตัว Hidden Bullish Divergence เนี่ยรองรับอยู่อีกต่างหาก ถ้าเขาลงมาสมมติเขาลงมาที่แนว 2230 นะ แล้วพอดีกับ Sto เนี่ยมัน oversold กับตัว RSI เนี่ยมันมี Hidden Bullish Divergence ด้วย มีโอกาสที่ราคามันจะดันกลับไปได้นะครับ แต่ว่ามันจะไปทำ high break high หรือเปล่า อันนี้เราต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ อาจเป็นได้ไปได้ก็คือไม่ break high แล้วลงกับ break high ขึ้นไปอย่างนี้นะครับมีอยู่ 2 อย่างนี่แหละนะใครสาย buy นะครับ ก็รอให้ราคามันลงมาที่แนวรับต่างๆก่อนนะครับ Time Frame Day แล้วก็มี Sto Oversold รวมกับตัว Hidden Bullish Divergence อันนี้จะเป็น buy แบบสวยๆเลยนะครับเพราะว่า Time Frame Day เนี่ยเขายังเป็นขาขึ้นอยู่แน่นอน เพียงแต่ว่ามันเริ่มมีการพักตัวแค่นั้นเองนะครับอ่ะโอเค Time Frame Day เราเห็นแนวรับกันแล้วเนาะอ่ะไปที่ Time Frame 4 ชั่วโมง Time frame 4 ชั่วโมงอย่างที่บอกเมื่อวานนี้ถ้าราคาหลุดเส้น hidden bullish divergence มาอันนี้หมดอายุแล้วนะ hidden bull อันนี้เพราะว่ามันไม่ทำ high ใช่ไหมหมดอายุแล้วก็เอาออก เอาออกไป นะครับ ทีนี้ ที่ผมบอกเมื่อวานเนี้ย <coughs> ไอ้แนวรับ 2324 ถึง 2348 เนี่ย มันไม่ได้ ไม่เป็นแนวรับที่แข็งแรงเพราะว่ามันไม่ได้ผลักดันให้ราคาเนี่ย break high ขึ้นไปอย่างนี้ถ้า break high เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแข็งแรงแต่ถ้าไม่ break high การที่ราคามันลงมาใช้เนี่ย ผมมองว่ามันไม่ค่อยจะ คือมันน่าจะรับไม่อยู่แหละแต่เพียงแต่ว่า ครั้งแรกที่มันลงมามันอาจจะมีการ rebound ได้นะ แล้ว rebound ขึ้นไปทำอะไร rebound ขึ้นไปทดสอบ แนว ไอ้ hidden bull ที่เขา หลุดลงมานั่นแหละทดสอบยังไงก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นไป อาจจะชนพวกแนว demand ไอ้ supply zone ข้างบนสมมุตินะผมลากไว้ให้อาจจะเป็น order block อันนี้ก็ได้ ฟึบชนแล้วใช่ไหมชนแล้วทำไงชนแล้วก็ย่อต่อลงมาใช้โซนข้างล่าง ตรงนี้ นะครับ2268ถึง2290เราย้อนกลับไปดูที่ time frame day 2268ถึง2290อ่ะตรงนี้พอดีเลยไอแนวรับแรกนี่พอดีเลยเป็นแนวรับของ time frame 4 ชั่วโมงเหมือนกันเห็นไหม2270ถึง2290อ่ะอันนี้เป็นแนวรับ 1 อันหนึ่งของ time frame day แต่ว่าเป็นแนวรับสุดท้ายของ time frame 4 ชั่วโมงก่อนที่เขาจะ หลุด low สำคัญนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะที่ราคาก็จะขึ้นไปทดสอบไอแนว bullish trend line อันนี้แล้วก็ย้อนกลับลงมาที่แนว demand zone อันนี้ ถ้าวันนี้เป็นแบบนี้นะก็รอไป sell ข้างบน แต่ถ้าเขาลงมาเลย คือเขาไม่ขึ้นไปนะเขาขึ้นไปได้นิดเดียวแล้วเขาลงมา สมมตินะไม่ใช่อันนี้ สมมุติว่าเขาขึ้นไปได้นิดเดียว มี fair value gap ตรงนี้ใช่ไหมของ time frame 4 โมง แล้วลงมา อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ อ่ะโอเค time frame 4 ชั่วโมงก็คิดว่า ไอแนวรับ 2324 ถึง 2348 เนี่ย เขาไม่น่าจะมีโอกาสผลักดันให้ราคา break high ขึ้นไปนะ ผมคิดว่านะ แนวรับเนี้ย ถ้าใครจะ buy ผมไม่ได้ห้ามนะครับ buy ได้ เพียงแต่ว่า buy แล้ว TP เนี่ย เราต้องดูด้วยว่า TP มันติดแนวต้านอันไหนหรือเปล่านะ เราก็ take profit ไปก็ไม่มีปัญหานะ time frame 4ชั่วโมงก็ยัง buy ได้อยู่ เพราะว่า Sto เนี่ยเราดูนะครับ Sto เขาลากเลื้อยมาตั้งนานนะ จริงๆเขา มี oversold เนี่ยล่าสุดอยู่น่าจะอยู่แถวนี้นะ oversold แบบดีๆอ่ะ อยู่แถวนี้ แล้วก็ลากเลื้อยมาตลอดไอ้ตรงเนี้ย มันลงมันก็เกือบไม่เหมือน oversold อะตรงเนี้ยผมว่าไม่ใช่ oversold อะถ้า oversold แบบนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้น ราคาของเขาเนี่ยมันมีรอบ อยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมเขายังไม่หลุด low หรอก เพราะ low เขาอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะ ต้องไกลหน่อย นะครับ อยู่แถวนี้ใช่ไหม2150อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยพอ Sto มันลงมา จิ้ม oversold เนี่ย มันก็เป็น oversold ยก low ก็ผลักดันให้ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะ กลับขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่ามันไปติดแนวต้านอะไรหรือเปล่า แล้วลงมาใช้ใหม่ อย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ คิดว่าไม่น่าจะผลักดันให้ break high นะครับ ทีนี้ถ้าเขาไม่ขึ้นต่อก็อาจจะรอ เลื้อยรอ time frame day ก็ได้นะครับ เลื้อยเลื้อยเลื้อยไปก่อน แล้วราคามันก็ลงมาก่อนอย่างเงี้ย มีโอกาสเป็นไปได้นะ เพราะว่า time frame day เขา มีโอกาสที่จะลงมา oversold ใช่ไหม4 ชั่วโมงเขาจะรอก็ได้นะก็ระวังไว้ให้ดี ถ้า Sto เลื้อย ราคามันก็ลงต่อนะครับ อาจจะมาถึงแนวเนี้ยแนวสุดท้ายเนี่ย ก่อนที่เขาจะหลุด low เนี่ย 2268 ถึง 2290 นะครับ อ่ะโอเค เราเห็นแผนของ 4 ชั่วโมงแล้วเนาะไปดูที่ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงอย่างที่บอกเมื่อวานนี้ คือเขามีเส้น ไอตัวเนี้ย เขาเรียกว่า Trend line liquidity แล้วมันเวลามันลงอ่ะ มันมักจะมาถึงจุดเริ่มต้นของ ตัว trend line เลยก็คือตรงเนี้ยเห็นไหม เขาก็ลงมาถึง sweep ไปแล้วนิดนึง หรือว่าทำ equal low เดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับ ทำ equal low หรือเปล่า ทำ equal low ยังไม่ sweep ไป เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูใน time frame ใหญ่ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูใน time frame ใหญ่อีกทีหนึ่งนะ equal low ปึ๊บไปดูใน time frame 4 ชั่วโมง ถ้าเราผมลบ ID แนวรับตรงนี้ออกไปนะ ตรงนี้ถ้าเขา rebound กลับขึ้นไป มันจะส่ออาการว่ามันมี equal low ขึ้นมาอีก ทีนี้ถ้ามี equal low แบบนี้ แล้วมัน rebound กลับขึ้นไป ผมว่าในอนาคตอ่ะมันต้องมาใช้ equal low ตรงนี้กับ equal low ตรงนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็แนวรับที่อยู่ต่ำกว่า equal low ก็มีโอกาสที่ จะ โดนใช้นะครับก็คือขึ้นไปแล้วลงมาทำลาย equal low ตรงนี้ทำลาย equal low ตรงนี้ใช่ไหมก็คือลงมากิน liquidity ข้างล่าง equal low นะครับ โอเค เราเห็นแล้วเนาะเนี่ยเห็นไหมเขาสร้างมาชัดๆเลย โอเค time frame 1ชั่วโมงผมคิดว่าเขาน่าจะ rebound แหละ เพราะว่า Sto เนี่ยเขาเลื้อยมานานแล้ว ทีนี้ สำหรับคนที่รอ sell นะครับ เพราะว่า time frame เล็กเนี่ยเขาเป็นขาลงมาใช่ไหมไปดู 15 นาทีกับ 5 นาทีเนี่ยน่าจะเป็นขาลงมาแล้ว คนที่รอ sell เนี่ยให้ดู Sto ก็ได้นะครับ Sto overbought เขาอยู่ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ระดับราคาแถว ตรงนี้ 2,400 นะครับ แถว 2,400 เพราะฉะนั้น เวลาราคาเขาขึ้นมาเนี่ย rebound กลับขึ้นมาแล้ว Sto เขา overbought ตรงนี้เท่ากับ overbought ค้างย่อ ถ้าเขาไม่เบรกไอ้ 2,400 เนี่ย เราหาโอกาสที่จะ sell กลับลงมาได้นะครับ sell กลับลงมา ได้หนึ่งรอบอะว่าง่าย อาจจะได้รอบยาวด้วยก็ได้ เราลองดูแนวต้านนะ เดี๋ยวเราลอง วัด หรือว่าให้แนวต้านไว้ที่ time frame 1 ชั่วโมงนะ อาจจะเป็นแถวนี้แนวต้านหนึ่ง อยู่ที่เท่าไหร่ เอารวบ 2 แท่งเลยแล้วกันนะ กลุ่มนี้นะ เป็น supply zone อยู่ที่ 2357 ถึง 2364 แล้วก็ให้ไปไว้ก่อน 2357 ถึง 2364 นะครับ เราก็ดูด้วยกันแล้วกันว่า เวลาราคาขึ้นมาน่ะ Sto อ่ะมัน overbought หรือยัง ถ้า overbought พร้อมกับที่มันไปถึงแนวต้าน เราก็ sell กลับลงมาอย่างนี้ นี่เป็นแนวต้านที่ 1 นะ ทีนี้เราไปดูแนวต้านอื่นมีไหม ตรงนี้ แนวต้านที่ 1 ไปดูแนวต้านอื่น มีไหมข้างบน ข้างบนก็ ไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าก็ให้ไว้ก็ได้นะ แถวนี้นะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าก็เผื่อไว้นะครับ เผื่อมันขึ้นมาถึง 2382 ถึง 2388 2382 ถึง 2388 อ่ะ โอเค แล้วก็แนวใกล้ที่สุดก็จะเป็นแนว fair value gap ตรงนี้อย่าลืมนะ fair value gap มันก็เป็นแนวต้านประเภทหนึ่งนะ คือมันอาจจะมาใช้แค่ fair value gap แล้วลงเลยก็ได้ อาจจะไม่ถึงแนว supply zone เราก็ต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับ ทีนี้ พอดีเห็นไอ้แบบเนี้ยนะ มันมี การลงมา ปุ๊บเด้งขึ้นไป แล้วก็ลงยาวๆเนี่ย ชวนให้ผมนึกถึงว่ามันมีโอกาสลงเป็น impulse ได้ไหม ก็คืออย่างนี้ผมลองให้ label ไปนะครับ ก็คือ ลงมาเป็น 1 ขึ้น 2 ลง 3 เด้ง 4 แล้วก็ลง 5 อีกทีหนึ่งไหมนะครับ จะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะเดี๋ยวเราลองไปวัดดูนะครับว่าไอ้ตอนที่ลงมา wave 3เนี่ยเขามีคุณสมบัติพร้อมที่จะเป็น คลื่นขยายหรือยังเราก็วัด Fibo Projection เทียบกับ คลื่น1นะครับ ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมเข้ามาถึง 161.8 พอดีก็คือมีคุณสมบัติเป็น Impulse ได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมตินะสมมติว่าเขา rebound กลับขึ้นไปมีโอกาสที่จะเป็น wave 4แล้วก็ลงต่อ wave 5ได้นะครับนี่เรามองเป็นท่อนๆนะเราไม่ได้ไป มอง ย้อนกลับไปว่ามันมาจากอะไรนะแต่ว่าเห็นว่ามันลงมาเป็นแบบนี้มันมีโอกาสเป็นคลื่นขยายได้ก็เลยลองวัดดูนะครับก็ ถ้าใคร คิดว่ามุมมองนี้มีโอกาสเป็นไปได้ เราอาจจะวางแผนในการ sell จากการที่เขา rebound กลับขึ้นมาเป็น wave 4ได้ทีนี้เราก็ลองวัดดูนะ wave 4เราก็วัดเทียบกับ wave 3มันอาจจะอยู่แถวประมาณ 50% ถึง 38.2% นะที่จะ rebound กลับขึ้นไปนะ อ่ะโอเคพอดี เนาะ ไอ ตัว Fair Value Gap กับตัว แนว supply ตรงเนี้ย2357 2364เนี่ยมันไม่เกิน 50% ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ พอที่จะอาศัยในการ sell เวลามัน rebound กลับขึ้นไป wave 4แล้วก็ มี Sto overbought ตรงนี้ค้างย่อเทียบกับ overbought ค้างย่อแล้วก็ถ้าให้ดีนะผมแนะนำ โดยปกติอะ wave 2กับ wave 4อะมันมักจะทำ hidden bearish divergence นะครับเราก็ดูไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงกับ wave 2พอดีนะ RSI ถ้ามันเป็น hidden bear แสดงว่า RSI เนี่ยมันต้องสูงกว่าจุดเดิมที่เป็นของ wave 2เราก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่า ถ้าเกิดมันคุณสมบัติพร้อมนะทั้ง 3 อย่างก็คือ 1 ขึ้นมาที่แนว supply zone ตรงบริเวณแถวนี้กับตัว fair value gap นะแถวระดับราคา Fibo แถว 50 ถึง3อ่ะ 38.2 ถึง 50 2 Sto overbought ค้างย่อ 3 มี hidden bearish divergence ตรงนี้นะ 1 2 overbought 3 hidden bear เนี่ย sell มาเลยนะครับไม่ต้องคิดมากนะถ้ามันครบนะ sell ลงมาเลยนะครับแล้วก็วาง stop loss ไว้ข้างบนนิดหนึ่งทุกครั้ง ไม่ว่าจะ คือไม่ว่าก็จะคุณสมบัติครบขนาดไหนก็ต้องมี stop loss นะครับกันพลาดนะไม่มีอะไร 100% เนาะ โอเค อันนี้ก็คือแผนถ้าสมมุติว่าราคามัน rebound กลับขึ้นมานะ ดูคุณสมบัติของมันละกันว่า มันมีคุณสมบัติครบถ้วนไหม ถ้าครบถ้วนเราก็ sell แล้ววาง stop loss ไม่มีปัญหานะ เรามี stop loss อยู่แล้วเราไม่โดนลากนะ แล้วก็ไป TP ที่ wave 5 ข้างล่างนี้นะครับ มันจะมีแนวรับของ time frame 1 ชั่วโมงอยู่ใช่ไหมแล้วก็ดูแล้วกันเราจะไป TP ที่ตรงไหนแถว 2,300 ไหมหรือว่าจะลงไปอีกนะ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะลงไปเยอะ นะถ้าเป็น wave 5 มันน่าจะไม่ยาว มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ 2,300 ได้นะครับ อ่ะโอเควันนี้คงมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในการวางแผนพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ